มาดูกันดีกว่าว่า Gotway M10 V สอง เนี่ยเป็นไง ขึ้นทางลาดชันบอกเลยว่าโอเคง่ายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกหินคลุก โคตรจะธรรมดาเลยบอกเลย ลุยให้ดูเลยเนี่ย นี่หินคลุก ไปกันแบบนี้เลยเนี่ย สบายขอบอก เฉยมาก หาเรื่องทันที หมาแปลกใจเนี่ยหินคลุกนี่ถือว่าชิวๆมาก นะครับ ไปได้สบายๆเนี่ยเห็นไหม ใครคิดว่ามันไปไม่ได้เนี่ย ทำให้ดูแล้วครับ สบายไปเร็วด้วย อาจจะมี สั่นๆบ้าง นะแกว่งๆบ้างเหมือนกัน มันไม่มีขาให้หนีบ นะ นงมีเนิน ลุยให้ดูเลยนี่เนิน ยืดขึ้นไป หนามยินหนามหญ้าไปได้หมดอ่ะ ปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บ ลุยยังไง ปั๊บ นี่ เอ๊ะ พลิกเนินนี่นี่วันนี้เอาไอ้นี่มาสามล้อ ใส่ท้ายสองหลังมาสบายๆเลยนะ เนื่องจาก เอ็ม สิบ มันเล็ก นี่เอ๊ะ ชิวๆเลย